อย่างหนึ่งที่ต้องจับตาดูก็คือท่าทีของคุณทักษิณหากกลับมาใช้สูตรหารห้าร้อยจริงเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะจัดองคาพยพทัพใหม่อย่างไรและการที่ร้อยเอกธรรมนัสกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่กับพลเอกประวิตรอีกครั้งหนึ่งจะมีแผนการดันพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่เพราะเขามีการมองกันว่าหากพลเอกประวิตรพรรคพลังประชารัฐดันได้คะแนนมากกว่าพลเอกประยุทธ์พรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมาพลเอกประวิตรจะยอมถอยให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่แล้วในบรรดาลูกพรรคร้อยเอกธรรมนัสหากกลับมาเป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งจะกลับมานั่งในครม.อีกครั้งหนึ่งหรือไม่และหากนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเกิดปัญหาเดิมๆกลับมาซ้ำเติมอีกหรือไม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้สิ่งที่ต้องโอนโฟกัสก็คือท่าทีการต่อสู้ของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ราวกับจะไม่ได้อยู่อีกเพียงแค่สองปีเท่านั้น กลับมาสัปดาห์นี้นะคะกับรายการคุยฟ้าผ่าค่ะสัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าการเมืองขยับทันทีนะคะหลังจากจบงานเอเปกระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะแน่นอนว่าการจะแยกพรรคแตกพรรคนี่เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแม้ทั้งสองปอจะไม่ยอมที่จะพูดหรือว่าขยับว่าจะทำอะไรต่อในทางการเมืองก็คือซุ่มเงียบแล้วรอรุกฆาตทีเดียวแต่งานนี้นะคะเรียกว่าพลเอกประยุทธ์นะคะก็แง้มมานะคะว่าตัวเองก็อยู่ในระหว่างพิจารณาจะไปเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะแต่ในทางการเมืองนะก็มีการวิเคราะห์กันนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จะยอมเอาตัวเองเนี่ยไปผูกมัดเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่นะคะซึ่งที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์นะคะก็ไม่เคยไปยุ่งหรือข้องเกี่ยวในตำแหน่งต่างๆหรือไปมีสถานะอะไรในพรรคพลังประชารัฐยกเว้นการเป็นแคนดิเดตนายกให้กับพรรคพลังประชารัฐเมื่อประมาณสี่ปีก่อนเท่านั้นเองอีกทั้งในตอนช่วงที่มีการเลือกตั้งปีหกสองนะคะพลเอกประยุทธ์นะคะก็เหมือนในลักษณะอยู่บนหอคอยนะคะรอให้นักการเมืองเข้ามาหาซึ่งในยุคนั้นก็คือกลุ่มสี่กุมารนำโดยคุณอุตตมะสาวนายนและคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นก็ไปเทียบเชิญกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อมาขอให้เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐนั่นเองทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นถูกมองว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ไปร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติเต็มตัวก็ได้แต่ให้คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกในบัญชีแคนดิเดตนายกก็คือคุณพีรพันธ์ก็จะต้องไปเทียบเชิญพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลหรือไม่เช่นเช่นยุคสี่กุมารนั่นเองอันนี้นี่ก็เป็นโฟกัสของพลเอกประยุทธ์ที่จะไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ในทางรัฐธรรมนูญนะคะก็จะต้องได้สสมากกว่า ยี่สิ ห้า คนนะคะถึงจะเสนอชื่อนายกให้สภาโหวตลงมติได้นะคะพรรครวมไทยสร้างชาติในเวลานี้นะคะก็กำลังอยู่ในช่วงในการดึงคนนะคะมาสมทบในพรรคซึ่งการดึงเนี่ยมีอยู่สองสายด้วยกันหนึ่งก็คือสายพรรคพลังประชารัฐซึ่งแน่นอนว่าถามว่าเป็นกลุ่มไหนก็คือกลุ่มที่ไม่ถูกกับร้อยเอกธรรมนัสแน่นอนซึ่งกลุ่มที่ไม่ถูกกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมีจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสุชาติชมกลิ่นคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้นะคะที่เกิดศึกระหว่างสายจันโอชากับสายวงสุวรรณก่อนหน้านี้แน่นอนว่าพลเอกประยุทธ์ก็จะได้สสหรือแกนนำหรือก๊กมุ้งที่ไม่ถูกกับร้อยเอกธรรมนัสนะคะไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติด้วยเพราะว่าพรรคเศรษฐกิจไทยนะคะมีความชัดเจนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่าสสพรรคเศรษฐกิจไทยจะกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปช่วยพลเอกประวิตรนะคะซึ่งคนที่มีความชัดเจนในเรื่องนี้มากที่สุดคือคุณไผ่ลิกนะคะคุณไผ่ลิกก็บอกเลยนะคะว่าจะกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปช่วยงานลุงป้อมนะคะซึ่งแน่นอนว่าการที่พลเอกประยุทธ์กำลังจะย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐไปอยู่รวมไทยสร้างชาติก็เป็นห้วงเวลาประจวบเหมาะที่ร้อยเอกธรรมนัสขยับลูกพรรค ที่จะซบกลับมายังพรรคพลังประชารัฐเช่นเดิมด้วยนั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าสองปอแตกพรรคเป็นสองพรรคและก็แยกลูกสมุนที่ไม่ถูกกันออกจากกันตามที่เราเคยได้วิเคราะห์กันไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งในฝั่งพลเอกประวิตรนะคะก็จะมีร้อยเอกธรรมนัสที่ไปทำงานกับคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ที่อยู่เคียงข้างพลเอกประวิตรมาโดยตลอดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสองกลุ่มที่ชัดเจนแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีคนที่ยังชั่งใจอยู่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรทางการเมืองนะคะในหลายๆก๊กหลายๆมุ้งเช่นคุณสันติพร้อมพัฒน์นะคะซึ่งคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็เจอทั้งพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ตามจีบอยู่นะคะลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ่อยครั้งนะคะซึ่งในเวลานี้หากจับท่าทีนะคะก็มีโอกาสที่คุณสันตินั้นจะมาซบกับพลเอกประยุทธ์ได้นั่นเองค่ะหลังจากที่สัปดาห์นี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ได้ไปลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เรียกว่าจัดเต็มคาราเบลให้กับพื้นที่ของคุณสันติเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีก๊วนอื่นๆนะคะที่ถูกจับตาอีกก๊กหนึ่งก็คือสายสามมิตรนะคะไม่ว่าจะเป็นสสมศักดิ์เทพสุทินนะคะสสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็คุณอนุชานาคาสายนะคะซึ่งสามคนนี้ก็มีสสในมือจำนวนมาก ซึ่งกลุ่มสามมิตรเนี่ยนะคะเขาก็ไปได้หมดจะไปกับสายป่ารอยต่อก็ได้จะไปกับสายจันโอชาก็ได้หรือจะกลับไปพรรคเพื่อไทยแต่หากอ่านใจคุณสุริยะอ่านใจคุณสมศักดิ์นะคะแล้วก็อ่านใจคุณอนุชาซึ่งสามชื่อเนี่ยเคยอยู่พรรคไทยรักไทยมาก่อนสมัยรัฐบาลทักษิณแต่หากให้อ่านใจเนี่ยก็เชื่อว่ายังอยู่กับขั้วอำนาจสามปอแต่จะปอไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่กันที่การต่อรองอำนาจทางการเมืองว่าสายสามมิตรกับขั้วปอประยุทธ์หรือปอประวิตรกันแน่ที่จะให้สายสามมิตรนั้นผงาดได้มากกว่ากันอันนี้ก็อยู่ในช่วงการต่อรองวัดพลังกันอยู่ในทางการเมืองค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีบางก๊กนะคะที่จะไม่อยู่กับสามปอแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น สายคุณพ่อมดดำที่เขาเรียกกันคือคุณสุชาติตันเจริญนะคะที่ก็อาจจะมีกระแสข่าวว่าไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็สายบ้านใหญ่ชลบุรีคุณปลื้มนะคะก็มีกระแสข่าวว่าก็จะไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเช่นกันแต่ว่าแต่ว่าในสายคุณปลื้มเมืองชลเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาอยู่พรรคพลังประชารัฐเช่นเดิมเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะว่าหากคุณสุชาติชมกลิ่นออกไปจากพรรคพลังประชารัฐแล้วนะคะก็ต้องไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติก็จะทำให้พื้นที่ชลบุรีเนี่ยว่างลงหลายเก้าอี้ก็เป็นโอกาสที่สายคุณปลื้มเนี่ยจะเข้ามาคุมเมืองชลให้กับพรรคพลังประชารัฐเต็มตัวก็ได้ไม่ต้องหารเก้าอี้กับคุณสุชาติอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในการวัดพลังระหว่างสองก๊กมุ้งระหว่างสายจันโอชากับสายวงสุวรรณที่อยู่ในระหว่างการเกลี่ยเก้าอี้กันอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีรายงานข่าวมาว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะได้เปิดบ้านป่าลอยต่อก็ให้พลเอกประยุทธ์เข้ามาหาพลเอกประยุทธ์ก็ได้เข้ามาลาเพื่อจะไปร่วมพรรคใหม่แต่ก็ไม่มีการ confirm จากทั้งสองปอนะคะว่าเหตุการณ์นี้จริงหรือไม่จริงนะคะแล้วก็มีการรายงานข่าวกันถึงขั้นที่ว่าทั้งสองปอเนี่ยมาคุยการเมืองด้วยกันมาคุยกันเรื่องจำนวนสสที่จะได้ด้วยกันแต่มีการมองกันว่าทั้งสองปอเนี่ยมาคุยกันเนี่ยมันมีการมานั่งดูกันเรื่องการเกลี่ยเก้าอี้ระหว่างสองพรรคหรือไม่คือการเกลี่ยเก้าอี้ในที่นี้คืออะไรนั่นก็คือการมาดูว่าสสพรรครวมไทยสร้างชาติจะลงพื้นที่ไหนบ้างสสพรรคพลังประชารัฐจะลงพื้นที่ไหนบ้างเพื่อไม่ลงทับซ้อนกันหรือที่เรียกว่าเป็นสลับแบบฟันปลาเพื่อไม่ให้ซ้อนกันอันนี้เนี่ยก็เป็นโมเดลคล้ายๆกับปีหกสองของพรรคเพื่อไทยที่แตกพรรคไทยรักษาชาติออกมานะคะซึ่งในเวลานั้นเขาก็ลงลงสับหว่างกันหมดไม่ให้สสเพื่อไทยกับสสไทยรักษาชาติเนี่ยนะคะมาลงพื้นที่ชนกันแต่สุดท้ายพรรคไทยรักษาชาติมีอันเป็นไปต้องถูกยุบพรรคไปก็ทำให้เกมของทางฝั่งคุณทักษิณที่แตกพรรคเพื่อรับนโยบายกับสูตรเลือกตั้งในยุคนั้นเนี่ยต้องล้มไปนะคะแต่การแตกพรรคของสองปอเนี่ยนะคะ กลับกลายเป็นสวนทางกับพรรคอื่นคือพรรคอื่นๆเนี่ยเขาก็จะทำพรรคตัวเองให้ใหญ่ขึ้นหรือว่ามีการรวมพรรคกันมากขึ้นเพื่อ รับกับกติกาบัตรสองใบหารหนึ่งร้อยอ่ะเราก็จะเห็นพรรคอื่นพรรคภูมิใจไทยก็ไปดูดสสมาพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามสร้างทัพให้แกร่งมีพรรคเดียวพอนะคะ ในพรรคขั้วที่สาม พวกพรรคไทยสร้างไทยพวกพรรคสร้างอนาคตไทยหรือแม้แต่พรรคกล้าหรือแม้แต่พรรคชาติพัฒนาเนี่ยสุดท้ายแล้วพรรคกล้ากับพรรคชาติพัฒนาก็มารวมกันไปแล้วก็ทำให้เพื่อ upsize แล้วก็พรรคตระกูลสร้างเนี่ยไทยสร้างไทยกับ สร้างอนาคตไทยเนี่ยก็คุยกันมาหลายรอบแต่ก็ยังไม่ลงตัวว่าจะรวมกันได้ไหมเขาก็บอกว่าเออถ้ารวมกันแล้วอาจจะชื่อว่าพรรคสร้างไทยก็ได้นะคะแต่อันนี้เนี่ยก็เป็นโมเดลที่เขาบอกว่าจะรับกับบัตรสองใบแล้วก็หารหนึ่งร้อยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นวิถีทางที่สามปย้อนแย้งหมดคุณแตกพรรคเป็นสองฝั่ง แต่อย่างไรก็ตามแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะแตกพรรคไม่ว่าจะมาพยายามควบรวมให้ใหญ่ขึ้นก็ต้องจับตาดูวันที่สามสิบ พฤศจิกายนนี้ก็คือสัปดาห์นี้นะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย กฎหมายเลือกตั้งสสว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็มีการมองกันว่าสุดท้ายแล้วต้องจับตาดูว่าจะกลับไปรีเทิร์นหารห้าร้อยหรือไม่อันนี้นี่ก็ต้องจับตาดูวันสำคัญทางการเมืองคือวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้หากสุดท้ายหากสุดท้ายนะคะกลับไปหารห้าร้อยก็จะนำมาสู่ยุทธการที่คล้ายๆกับปีหกสองนั่นคือการแตกพรรคเพื่อมารับกติกาใหม่นี้แต่สุดท้ายก็ต้องจับตาดูว่าจะจบด้วยสูตรใดกันแน่นะคะแน่นอนว่าเกมนี้นะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะหากเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความกระนุ้งกระนิ้งกันพอสมควรในเรื่องของการทำระบบเลือกตั้งบัตรสองใบแล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อยนะคะแต่สุดท้ายนะคะเมื่อปีนี้ที่ผ่านมาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาอ่ะในในส่วนของกฎหมายลูกเลือกตั้งสสเนี่ยเข้าสู่สภานะคะก็มีการแก้ใหม่พลิกจากหนึ่งร้อยมาเป็นห้าร้อยแทนนะคะก็กลายเป็นว่าเป็นเกมในช่วงนั้นที่ฝุ่นตลบเลยว่าสุดท้ายแล้วจะหารร้อยหรือหารห้าร้อยก็มีการแก้ในวาระสองมาเป็นหารห้าร้อยแทนอ่ะก็จบไปก็คิดว่าโอเคกลับมาหารห้าร้อยเหมือนเดิมแล้วนะคะแต่สุดท้ายนะคะกฎหมายลูกเลือกตั้งไม่สามารถพิจารณาได้ทันในกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ทำให้กฎหมายนั้นตกไปนะคะก็ทำให้ต้องกลับมาใช้ร่างเดิมก็คือร่างหารหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะซึ่งในการที่พิจารณาไม่ทันหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยในห้วงเวลานั้นเนี่ยเกิดมาจากอะไรเกิดจากเหตุการณ์สภาล่มถึงประมาณสี่ครั้งนะคะซึ่งเหตุการณ์สภาล่มในตอนนั้นเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นแท็กติกทางการเมืองที่มีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาก็ไปเช็คดูได้เลยค่ะว่าพรรคการเมืองไหนไม่เข้าประชุมสภาหรือทำให้สภาล่มในวันนั้นก็จะอ่านเกมทั้งหมดได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีการดีลกันเกี้ยเสียกันเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรแต่สุดท้ายแล้วถ้ากลับมาหารห้าร้อยเนี่ยนะคะแน่นอนว่าพรรคใหญ่ปาดเหงื่อแน่นอนเพราะกลับมาหารห้าร้อยเหมือนเดิมหนึ่งในพรรคที่ต้องกลับมาปาดเหงื่อคือพรรคเพื่อไทยนั่นเองที่จะต้องเจอกับสูตรหารห้าร้อยที่ตัวเองนั้น เคยต้องแก้เกมเมื่อปีหกสองมาแล้วในฐานะที่เป็นพรรคใหญ่ ฉากทัศน์ทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากการเลือกตั้งนะคะหากกลับมาใช้สูตรห้าร้อยจริงนะคะสถาบันพรรคการเมืองเนี่ยจะอ่อนแอลงเพราะจะกลายเป็นพรรคขนาดกลางมากขึ้นก็กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยก็อาจจะลดไซส์ลงเป็นพรรคขนาดกลางพรรคพลังประชารัฐก็ลดไซส์ลงเป็นพรรคขนาดกลางพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นพรรคขนาดกลางเพราะถูกหารเก้าอี้ลงไปนะคะพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพรรคขนาดกลางเหมือนเดิม ภูมิทัศน์ทางการเมืองจะเปลี่ยนไปจากสองพรรคใหญ่นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นหลายพรรคทางการเมืองเป็นหลายขั้วอำนาจทางการเมืองอันนี้ก็ต้องจับตาดูว่าฉากทัศน์นี้เนี่ยในอนาคตจะส่งต่อผลเสถียรภาพรัฐบาลขนาดไหนโดยเฉพาะหากกลับไปหารห้าร้อยเนี่ยบรรดาพรรคเล็กๆเนี่ยที่เคยมาวัดพลังกับรัฐบาลในช่วงศึกซักฟอกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะกลับมาวนลูปเช่นเดิมอีกไหมเพราะเป็นปัญหาที่ก็รุงรังขั้วสามปอมาโดยตลอดก็คือพรรคเล็กนี่ก็จะต่อรองอยู่ตลอดเพราะมีผลและปัจจัยต่อเสถียรภาพของรัฐบาลในโดยเฉพาะช่วงยุครัฐบาล ปิ่มน้ำนั่นเองแน่นอนว่ารัฐสามปบูรพาพยัคฆ์ก็ถอดบทเรียนมาตลอดช่วงระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมากับระบบเลือกตั้งกับสภาวะในสภาที่เสียงปิ่มน้ำสุดท้ายก็พยายามแก้เกมในเรื่องของมีสสย้ายพรรคมีเรื่องของการที่สสนั้นก็เปลี่ยนมาอยู่กับอีกพรรคหนึ่งอย่างนี้ก็ทำให้รัฐบาลเสียงหายปิ่มน้ำลงไปเรื่อยๆจนวันนี้เนี่ยสภาช่วงประมาณปีสองปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยเสียงก็ไม่ปิ่มน้ำเช่นเดิมแล้วอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูอีกอย่างหนึ่งที่ต้องจับตาดูก็คือท่าทีของคุณทักษิณหากกลับมาใช้สูตรหารห้าร้อยจริงเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะจัดองคาพยพทัพใหม่อย่างไรและการที่ร้อยเอกธรรมนัสกลับไปยังพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่กับพลเอกประวิตรอีกครั้งหนึ่งจะมีแผนการดันพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่เพราะเขามีการมองกันว่าหากพลเอกประวิตรพรรคพลังประชารัฐดันได้คะแนนมากกว่าพลเอกประยุทธ์พรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมาพลเอกประวิตรจะยอมถอยให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่แล้วในบรรดาลูกพรรคร้อยเอกธรรมนัสหากกลับมาเป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งจะกลับมานั่งในครม.อีกครั้งหนึ่งหรือไม่และหากนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเกิดปัญหาเดิมๆกลับมาซ้ำเติมอีกหรือไม่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้สิ่งที่ต้องโอนโฟกัสก็คือท่าทีการต่อสู้ของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ราวกับจะไม่ได้อยู่อีกเพียงแค่สองปีเท่านั้นส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ
SPACEBAR Podcast.